อ้ายเจ้าหูจักไหมไทยบ่
บ่
บ่หูจัก
บ่กล้าหวังอีหยัง
ปรุงเพอพี่น้องว่าจะเป็นของไผติดตามตอนต่อไปเฮ็ดไป2ถุงพี่น้องเอ้ย
บ้านนอกจน
รับรองแซ่บแท้
คืออาย แค่บ่ลืมก็ปลื้มแล้วใจ
มาแม่ โอ้เพื่อนนี้ปลาเสี่ยว
เสี่ยวอยู่กับผู้สาว
อยู่เสี่ยวอยู่กับผู้สาว
สบายดีพี่น้อง
เอาน้ำปลาแน่
ปั่นได้ไหม กราบสบายดีด้วยพี่น้อง
ไม่แม่ ให้เรื่องปั่นกัน
ปั่น จบเท่าไร
ตัวได้จองให้พัน
ตัวนี้บ่แม่
สบายดีและสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เร่งไฟแล้วครับ ในกล่องมันคือมุนนั้นสะแล้วอยู่ข้างนอกเพื่อน ไว้จนแนมเห็นใบผัดในกล่องมัน
เห็นบ่
เห็นใบผัดนะ
โอ้ยนี่เนาะกระไผ่กู เอากระไผ่พอมึงมา เราจะบอก กระไผ่มึงเอาไป คุณนักเจาะ สองอัน
มาใส่เนาะทั้งนั้นเนาะ
สบายดีป่ะลูก
ปั่นนี้
มาใส่ลูก
ผ้าเอาบ่ครับ
สิไปใส่อีกนะ เอาจ้องไว้พี่ เอามาจ้องให้แม่ไว้
แม่สิปั้นน้ำปั้นได้ไหม
ปั่นให้ลูกค้า มูแม่จะปั่นเป็นหรือบ่ มาพี่ลงไปก่อน
ปั่นกิน
ให้น้องเอานะรูดสิบเพิ่นขึ้นให้ซะสิบหลังรูดบ่ได้นะ แม่รูดขึ้นได้แม่
นี่ไง นี่
เป็นอยู่เหรอจ๊ะ
โอ้ยปั่นกิน
บ่
เดี๋ยวว่าเอาให้ลูกค้าสิ เสียความมั่นใจไม่จอด
ปั่นอยู่เรื่อย
ปั่น
เมื่อคืนเราฟันเห็นงูใหญ่ไหม นี่กูโผล่เลยแหละ เขาบักใหญ่เลยรออะไร นี่แหละโผล่มาเนี่ยโตสัมเพื่อนนี่ได้ คล้ายๆมังกรนี่แหละหนานะ อะไรแหละ แค่คล้ายๆหัวมังกรนี่แหละ บ่ซ้ำเพื่อนก็ซ้ำเหล้านี่แหละแม่ใหญ่เอ้ย ซ้ำเหล้านี่แหละ นี่แหละซ้ำเหล้านี่แหละ ยาวนะผู้ใด หางอะยาวสุดฮอดเฮือนเขาอ่ะลุงสมดีผู้ หัวนี่โผล่กกโผล่นี่แหละ
เพราะว่าเลขหน้า
เหล็กยังแล้วแบบนี้
หน้ากระซื้อตัวใหญ่ลูก
หน้าตัวใหญ่เลยเหรอ
ว่าใหญ่สุดหันแล้วเฮ้ย แบบงูเหลือมบ่
เหล็กมังกรมีอยู่ส
เลขมังกรกับเลขหน้าแล้ว
วะ นี่คือหัวมังกรนี่ไหนหัวน่ะ
กะมาซื้อ
ยังไง
ฝันต่างหมู่แต่แท้เรา
เอ็งใหญ่ที่เหลือ ใหญ่ลีเลย เห็นยังอิน
ไปจะ
เกิดจะอยาก
ขยะ
ปั่นจะนุ่มกินไปเลยอ่ะ
เตรียมปรุงพี่น้องเอ้ย ว่าจะเป็นของไผ่พี่น้อง
น้ำปลาอันลง
แต่ว่าเข้มเด้อบ่สิ
อันกับบะม่วงในมือนะเจ้าน้ำปลา
ปรุงเพอพี่น้องว่าจะเป็นของไผ่ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไป2 ถุงพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไป2ถุงจ้า รับรองแซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง
มีแถมใส่น้ำส้ม
เอาให้มันสดชื่นได้สมนิดนึง
ต้องปรุงเผ็ดอะไรเลยนะ
ใส่นิดนึงนะ
เอาแม่ ซื้อได้พี่น้องกันวันนี้แม่นบ่สิเอาซื้อๆได้พี่น้อง
หน่อยของสื่อเขานะเอาไว้เลยนะเอ้ยทอดเลย
อ้าวไหวโลดว่าซั่น
เงินผัวหน่อยเงินเมีย
ผัวสว่างเลยเอ้าเอาไว้ก็ไว้ซะ
ลูกอยากกินนี่ก็กลัวอาหาร
เอาเงินเฮา
ลูกอยากกินนี่ก็อาหาร มาก็มีก็คือเก่า เฝ้าอยู่ สิไปใส่กรอกเมื่อคืนนี้
เกี่ยได้ไหนละ
ลืมใส่ยังวะ ใส่น้ำตาลนะ ใส่แล้ววะ
โอ้ยอย่าลืมดิล่ะ
เอ้ยลืมเดี๋ยวได้ใส่
จะใส่ได้น้ำส้มนะ
บอกใส่อีกแค่เลย
น้ำตาลจะใส่แล้ว
ใส่แล้ว
สองถุงพี่น้องเอ้ยบ่รู้จะเป็นของไผนะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ
ความมั่นใจเพิ่นนะ
เอาแม่ นะบ่ต้องทอนกับบ่ต้องทอน
ตัวลอย
ไปเฮ้ย
เอาตัวเดียว
เลยสองถุง ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าชมเด้อ
แต่ข่อยหมักแล้วนะ
ไปไปพี่น้องอันนี้
ก็อันนี้ไข้ในทำนี้อยู่
จักมือเลยนี่
เข้าหาเข็ม
เดี๋ยวเป็นถีบเลย
วันพฤหัส
พี่น้อง
เออ
นั่นพหัส
จักมื้อละเสี่ยว
สี่มือ
โอ้ยสามสี่ใช่ไหม
พฤหัสตอนแรง
มื้อนี้วันหยังวะวันอาทิตย์
ที่
อืม
สี่มื้อ กุ๊กไก่
เรื่องนี้ฮะกับติ้งแต่นี้ มันย่างไปนี่บ่ได้
ยังบ่ได้ก็เสี่ยวเอามึงไปของนั่นได้ดึงเลย
โชมใบชมอายมา
เออ
หมายให้เขาเมื่อพักผ่อนกินฮะกับใครไหม อืม
โล่งมึงได้เสี่ยว
ในห่านบ่อจันทน์น่ะนี่เลย
วันจันทร์ใช่
น้องม่วง
จันทางเวลาเขาหนักว่า
ทางเวนักล่าเด
เออ้ เออเออหูอยู่ไป
มองเสือเทียนลง
เออเออหูอยู่เสี่ยว
ไปตะตำตำคุ้มบ่หรือไงตกคุ้มบ่
ว่าต้นคุ้มมาแล้วเขาบ่เห็นคุ้มมันสิแซงรถฮุนไดเขาเด้ เอาไปซึบในกินเบียร์มาแต่ เมืองเสือภูทอง
โอ้อัน รถคันไหน
นี่แหละ
นี่
เออข้างนี้มันเออข้างนี้มันแตก
สีขาวนี่
ไปกับไผแล้วมื้อนะ
คนเดียว
เออเอาแล้วไผพามาห้องหมอซะ
ชุมลูกบ่อจันนั่นแหละนะฮะที่แล้ว
เออเขาเจ้าเห็น
อืม
โอ้คนนะ
มันพุดออกเลย เรื่องนี้นะ ประมาณนี้หน่อยเอาเลาะขึ้นมาใหญ่เลยไป
อืม
หนาวแตก
เรื่องนั้น
ย่าน
ไม่เสี่ยวตัวบ่อยากให้เต้งก็ไปคนเดียวเด้ คันเวลาเต้งไปนี่ ขี่รถจักรนี่อันตราย
ขี่ไว
เขาก็ไปหับใบอันนั้น
ไปน้ำมาเลย ไปแห้งก็บ่อยไป
อืม
ไปเฮียนแล้วฮะกระจกมือนะฮะก็หับใบเล่น
เออ
ประกาศใหม่นะ
หากระจกบ่เสี่ยว
อ่า คือ
ไปนะไปใส่ปากซองพุ
เออ
ไปปักซองมันไปซื้อของอยู่ของกิน
หมุนบัดพี่น้อง เอาลงข้างนี้บ่เสี่ยวลง
แม่น
เออ
นี่นะว่าเขาไป
ข้างนี้คือหมุนนำซะ
โอ้ยมันโหลดพลิกไปเท่าไรเลย
มันผีกหลายผีกบ่
มา
อืม
รถไก่เขาเล็กมันโหลด60 70 70เลย
ประมาณ70บ่
กันหนอกอะไรมันจะแตก
เออ
ถ้าบ่ใช่กันนอกมายันหัวนี่นะขนาดนี้ยังแตกนั่นนี่
อะไรใครจะใส่กันนอกเนาะ
เออให้มึงใส่หนอกเสี่ยว
ขนาดใส่กันนอกนั่นเนาะ
อืม
ใครยังใส่กันนอกกันเนาะ
โอ้ว่าสิเป็น
เออ25เข็มบ่เสี่ยวในเข่านะ มา
บ่มันแตก
เอาให้พออันนี้พอ
อืม
เอามา2ถุงพอ
อืม
มันแตกเป็นแผ่นจ้ะ
ใช่
ในหัวเข่าหั่นนะ
ใช่มันออก
กินบ่เสี่ยวไปแก้ให้
บ่ว่า
เออ
แล้วก็นอนพักผ่อนเดี๋ยวมันเมื่อกินยาเข้าไปเดี๋ยวมันอยากนอนเด้อบัดนี้เนาะ
อืม
อืม
โอโลออกมาหอยซ้ำนี่แหละนี่ มันเป็นนั่นสวดมาพี่เด้
เออสินะ
อ่า
เออ
เขาก็ไปฮอดโรงหมอเขาก็ยัดแต่เฮาก็ยังหูเมื่อใช่ไหมแม่นสิว่าสลบ
อืม
เออ
ขนาดจะขึ้นบ่
แม่น หลังจากล้มแล้วก็ห้อยลุกมาแล้วก็ จับโหลดขึ้น
อ่า
จับโหลดก็ ลงหน่อยลงไปมันลอย
มันลอยมันวิ่ง
มันลอยหัวเข่าเขา
เออล้มลงเองเนาะ อืม
เลือดนั่นนี่ก็ย่อยปับปับออกมาเนี่ยเขาก็ย่อขึ้นรถวิโก้หาคนบ่ได้เขาหามกันเลย
อืม
เออ
เขาบ่เป็น
ใครอยู่อันนั้นยังมีผู้เห็นเนาะเฮาเนาะ
ยังบ่ทันไปอันนั้นเขาเจ้าซับปัดและสมนาวคุณเขา
เออ
คุณบ่จันน่ะเด้ในเฮือนในหานเรานะ
เออเออ
ที่เขาไปสอนกันเขาเอาไปถามนะของคนรู้จักกันนะ
เออ มองเทียนลงให้เลยบ่
แม่นบ่เดียวกันเลย
เออ
แต่แม่นว่าคนบ่รู้จักกันแน่โอ้ยเนาะเขาก็สิบ่อยากพาไปอีกบ่จักเมื่อแนวใดสิได้ดิ้นอยู่คนเดียวแบตโทรศัพท์ก็เบิดบาดนี้
อืม เออ เออ
โทรหาไผก็บ่ได้บัดนี้เสร็จ
เออยังหัวเมื่ออยู่เนาะยังจับรถขึ้นมาบัดล้มลงเองเลยเนาะ
เขาจึงยืมโทรศัพท์เขาโทรหาเมีย
มันลอย อืม
เธอบอกเมียแม่โทรมาบอกซุมเอื้อยเนี่ยว่าให้ไปเอาเนี่ยเดี๋ยวนี้ไป เกิดอุบัติเหตุเลยกำลังมาโรงหมอ
เพิ่นน่ะอยู่พี่
เออใครมึงจำเบอร์เมียได้เลยเนาะ มึงจำเบอร์เมียได้บ่เฮ้ยเอออันนี้จำเบอร์ผัวบ่ได้เด้เนี่ย
เวลา
หมอเป่าก็สองคนพุ่นนี่ หมอเป่าให้นี่
อืม
เออ
หมอให้เล็กนี่ หมอเป่าเปลี่ยนกันรอคิวเขาเลย
เออ
<laughs> ได้อยู่ให้ต่อยันว่ากระดูกยังหักข้างในแล้วมันเชื่อมเขาอีก
อืม
หมอเป่า
จือบ้าว่าเข่าเลยเนาะแต่ว่าลอยเลยฮะ
เขายิบเป็นยิบขี้ลายนะปลุตุตติได้ดึงเขาเลยของมัน
เออมันแตกแห้งบ่ซอเหี้ยเจ้า เออมันสีมันออกมาเป็นก้อนเลยบ่เชียว
เป็นข้อ
อู้
ปวดของเด้มันนำมันออก
ยังไง
โอ้ยช่วยตลอด
เออ คือสิเป็นอันข่าวสุดท้ายอะเชียวบัดนี้ หนักแห้งเลยเออเออ
เชือกนี่แหละหนักแห้ง ขี่รถจักรเลาะนี่แหละหนัก
เศร้าไว้เสียวไอ้บัดนี้
ขี่รถใหญ่ยังว่าอันนั้นหมุนซื่อธรรมดามันเฮาบ่ได้ตกจากรถซัก
อืม เหล็กหุ้มเนื้อตอนนั้นเนาะอันนี้บัดเนื้อหุ้มเหล็กมันแม่นติ มันเลยหนัก
ดวงบ่ดีเลยช่วง 3 เดือนซ้อน
อืม